ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าการเจรจาออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับและก็คือหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไขหลังจากที่ทั้งไทยเราและก็เขมรนั้นหารือหลังจากที่ทั้งไทยและก็เขมรนั้นเดินทางไปประชุมที่ประเทศมาเลเซียโดยมีประธานอาเซียนเนี่ยเป็นตัวกลางซึ่งล่าสุดครับผลการประชุมก็ออกมาแล้วนะครับกลายเป็นว่าต้องหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไขตั้งแต่เวลา 24 นาฬิกาหรือว่าเที่ยงคืนของวันนี้อันนี้เป็นเงื่อนไขข้อแรกนะครับแต่ว่าเงื่อนไขข้อที่2ก็คือจะมีการหารือในระดับ RBC หรือว่าแม่ทัพภาคที่2และก็ภูมิภาคทหารที่4และ5ของกัมพูชาในวันที่29 กรกฎาคมนี้เวลา 7 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นั่นเองส่วนเงื่อนไขข้อที่3ครับก็จะมีการประชุม GBC โดยจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมทั้ง2ชาติในวันที่4 สิงหาคมโดยกัมพูชานั้นเป็นเจ้าภาพโดยทางฝากฝั่งมาเลเซียเองครับก็บอกว่าจะหารือกับชาติในอาเซียนในการที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมเป็นผู้สังเกตการณ์ในการเจรจาหยุดยิงครั้งนี้เพื่อที่จะให้เกิดสันติภาพมากที่สุดแต่ว่าการประกาศหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไขแบบนี้เนี่ยมันเหมือนทำแม่งทำแม่งนะครับเพราะอาจจะเป็นการแปลได้ว่ายึดแค่ไหนได้อยู่แค่นั้นซึ่งถ้าเกิดทหารไทยเรามีการรุกคืบเข้าไปดินแดนของเขมรแล้วเจรจาหยุดยิงเราอาจจะอยู่ตรงนั้นยาวเลยก็ได้หรือว่าเขมรถ้าเกิดว่าพวกเขายึดปราสาทของเราได้เนี่ยเขาอาจจะหยุดยิงตรงนั้นก็ได้เหมือนกันนี่แหละครับสิ่งที่เขมรโหมบุกเราหนักมากกับช่วงเช้าและก็ช่วงบ่ายของวันนี้และล่าสุดครับก็มีรายงานออกมาอีกเหมือนกันว่าฟากฝั่งของทหารเขมรนั้นหิวข้าวจนตาลายก็เลยล่อฝ่ายเดียวกันตรงภูมะเขือครับยิงปืนใหญ่ไปใส่พวกเดียวกันเนื่องจากเสริมกำลังมาเนี่ยเยอะมากเกินไปแล้วไม่ได้มีการเจรจาสื่อสารกันแบบเป็นทางการนะครับฝ่ายหนึ่งก็รู้ฝ่ายหนึ่งก็ไม่รู้กลายเป็นว่าตั้งพิกัดยิงปืนใหญ่ใส่ทหารชาติตัวเองแต่ว่าในราว6ชั่วโมงนี้ของไทยเราถือว่าต้องรับศึกแบบหนักหน่วงและก็ต้องเผด็จศึกให้ได้ก่อนการหยุดยิงจะมีผลโดยระหว่างการเจรจาเนี่ยทั้งเขมรทั้งไทยเราก็ยังสู้รบกันหลายพื้นที่ยังสู้รบกันหลายพื้นที่ตลอดแนวชายแดนเลยและเขมรนี้ก็เข้าตีพื้นที่ปราสาททั้งตาควายทั้งตาเมือนทมและก็ปราสาทตาเมือนรวมไปถึงแนวรบเขาพระวิหารด้วยแน่นอนว่าการเจรจาออกมาแบบนี้เนี่ยมันเป็นผลดีต่อประชาชนพลเรือนมากๆและก็เป็นผลดีต่อทั้งสองชาติรวมถึงทหารแนวหน้าด้วยนะครับแต่มันก็เหมือนมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรบางอย่างนะการที่เขมรเขาบอกว่าจะหยุดยิงแต่ก็มีการเสริมกำลังมีการเสริมจรวด PHL-03 มาที่จังหวัดอุดรมีชัยตรงข้ามกับจังหวัดสุรินทร์และก็ศรีสะเกษเป็นชายแดนที่ทอดยาวตลอดแนวเลยนะครับและก็ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากซึ่งก็มีการอัปเดตจากกองทัพบกไทยเราเองครับกับความคืบหน้าสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนที่มีการรบตลอดทั้ง4แนว4จังหวัดทั้งอุบลศรีสะเกษบุรีรัมย์และก็จังหวัดสุรินทร์โดยล่าสุดครับมีรายงานออกมาเช่นเดียวกันว่าทหารไทยเราตรวจพบแล้วกับจรวด PHL-03 ของเขมร ซึ่งจอดในพื้นที่สนามบินสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยตามที่คาดไว้จริงๆเขามีการเคลื่อนย้ายมาเพื่อที่จะเอามาขู่เราหรือยังไงหรือว่าจะเอามายิงอันนี้เนี่ยเราก็ยังไม่ทราบจุดประสงค์ของเขมรนะครับแต่ที่แน่ๆแม่ทัพภาคที่2เนี่ยก็ได้ออกมาแฉทหารเขมรว่ามีการวางทุ่นระเบิดเพิ่มใหม่ในพื้นที่แนวหน้าการสู้รบที่คาดว่าฝ่ายไทยของเราเนี่ยจะเข้าตรวจสอบพื้นที่เพื่อที่จะวางกำลังและทหารของกัมพูชาเองครับก็ยิงพลาดไปใส่พวกเดียวกันที่ช่องอานม้าตรงผามออีแดงก็เพราะว่ามีการเติมกำลังเข้ามาหลายหน่วยจนเกิดข้อผิดพลาดในการติดต่อสื่อสารโดยเป็นรายงานจากกองทัพภาคที่2นะครับโดยเป็นรายงานจากกองทัพภาคที่2ครับมีการระบุว่าฝ่ายกัมพูชาระดมยิง BM21 หลายแนวรบเลยโดยเฉพาะเนิน677ภูผีผามออีแดงพระวิหารและก็ภูมะเขือนอกจากนั้นเนี่ยยังพบความเคลื่อนไหวของระบบขีปนาวุธ PHL-03 ในพื้นที่สนามบินสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยซึ่งเราก็ล็อกเป้าจับพิกัดไว้เป็นที่เรียบร้อยส่วนฝั่งของไทยเราในแนวรบชายแดนนะครับก็เรียกว่าตอบโต้ตามระดับภัยคุกคามอย่างเท่าเทียมเขมรยิงแบบไหนเรายิงแบบนั้นแต่ว่าเราเนี่ยมีการใช้อาวุธต่อเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ที่ช่องบกอานม้าปราสาทตาควายและก็ปราสาทตาเมือนทมเรียกว่าเราเองก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะครับระดมทั้งโดรนในการหย่อนระเบิดระดมทั้ง F16 กับกริพเพนในการเปิดแนวหน้าของการปะทะถึงแม้ว่าเขมรเนี่ยจะระดมยิงมาก็ตามแต่ว่าอีกเรื่องนึงที่สำคัญที่กองทัพบกนั้นใส่ใจมากๆครับก็คือการเกิดภัยคุกคามทางไซเบอร์ซึ่งมีการพบว่ากลุ่มแฮกเกอร์ชาวกัมพูชาเนี่ยเจาะระบบของศูนย์ราชการต่างๆผ่าน CORS และก็ NCDC ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากนะครับเพราะถ้าเกิดเขมรเขาแฮกได้จริงๆข้อมูลทุกอย่างที่มันสำคัญเนี่ยอาจจะหลุดไปถึงกองทัพของเขมรได้แล้วก็จะเอามาปรับแผนปรับรูปแบบการรบใส่ไทยเราแต่สิ่งที่มันแบบเจ็บใจที่สุดนะก็คือทหารไทยของเราครับมีการตรวจพบกัมพูชาเนี่ยวางทุ่นระเบิดในพื้นที่แนวหน้าขณะที่ฝ่ายเรากำลังจะเข้าตรวจสอบพื้นที่เพื่อที่จะวางกำลังแล้วเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ทางกองทัพบกแล้วเหตุการณ์รอบดึกของเมื่อคืนนี้นะครับทางกองทัพบกก็บอกว่ามีการปะทะที่สำคัญเช่นเดียวกันนะในพื้นที่ช่องอานม้าภูผีแล้วก็ภูมะเขือปะทะหนักมากนะครับฝ่ายไทยเราเนี่ยยิงปืนคอตอบโต้เขมรตลอดทั้งคืนเลยซึ่งก็มีการบาดเจ็บหลายรายเช่นเดียวกันทางกัมพูชาและก็ไทยส่วนในพื้นที่ปราสาทตาเมือนทมครับฝ่ายกัมพูชายังคงมีความมุ่งมั่นในการยึดรักษาและก็พยายามเข้าควบคุมพื้นที่ซึ่งพบการรวมกำลังและก็เพิ่มเติมกำลังขึ้นมาจากพื้นที่ตอนในของกัมพูชาอย่างต่อเนื่องจนสุดท้ายเนี่ยมีการยิงพลาดใส่ฝ่ายเดียวกันเกิดขึ้นในพื้นที่ช่องอานม้าและก็ช่องผาโมอีแดงซึ่งเกิดจากการที่มีการติดต่อสื่อสารกันไม่เป็นนะครับคือเอาเข้ามาหลายหน่วยมากเกินไปนะไม่ว่าจะเป็นทหารราบทหารอะไรเนี่ยก็แล้วแต่ทำให้เกิดข้อผิดพลาดในการติดต่อสื่อสารก็เลยรบกันเองครับส่งเป็นปุ๋ยกันเองแล้วการยิงเนี่ยไม่ใช่การยิงปืนธรรมดานะแต่ว่าเป็นการยิงปืนใหญ่ที่ฝ่ายกัมพูชานั้นยิงใส่กันเองโอ้โห เรียกว่าฉลาดน้อยจริงๆแต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราจะประมาทไม่ได้นะครับการที่เขมรเขาเสริมกำลังมาแบบนี้ทั้งที่มันเป็นวันเจรจานะแต่สุดท้ายก็ยังเสริมกำลังก็ยังเติมกำลังพลแบบไม่สนอะไรเลยทั้งสิ้นถึงแม้ว่าจะเจรจากันอยู่แล้วแล้วเขาก็น่าจะรู้แหละว่ามันต้องหยุดยิงอย่างแน่นอนซึ่งหลังจากหยุดยิงเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้ก็ต้องตามกันต่อเช่นเดียวกันเพราะว่าแนวโน้มสถานการณ์ต่อไปเนี่ยทางกองทัพบกครับออกมาเปิดเผยว่าฝ่ายกัมพูชามีแนวโน้มนะที่จะใช้อาวุธยิงระยะไกลในพื้นที่ทางลึกและก็คาดว่าอาจจะมีการปะทะอย่างรุนแรงโดยเฉพาะพื้นที่ช่องอานม้าภูผีภูมะเขือปราสาทตาเมือนทมและก็ปราสาทตาควายรวมทั้งต้องเฝ้าระวังภัยไซเบอร์ด้วยนะครับและก็การแทรกซึมของสายลับกัมพูชานี่ก็เป็นสิ่งที่ทางฝั่งกองทัพบกนั้นรายงานสถานการณ์ล่าสุดออกมาเกี่ยวกับแนวรบชายแดนของไทยเราก็มีรายงานตั้งแต่เมื่อคืนนี้และก็วันนี้ซึ่งแน่นอนว่าก่อนที่จะถึงเที่ยงคืนหนักแน่ๆกับทหารไทยเรานะครับเราเนี่ยเป็นการรบแบบป้องกันและก็ตอบโต้เราไม่ได้รุกคืบไปในพื้นที่ทหารเขมรแต่อย่างใดนะครับเพียงแค่ว่าเราต้องยึดจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สูงเป็นเนินถ้าเกิดว่าเรายึดได้เนี่ยก็จะมีความได้เปรียบในพื้นที่นี้เพราะเขมรเนี่ยลักษณะภูมิประเทศเขาอยู่ต่ำกว่าไทยเราอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นช่องภูมะเขือเนินภูมะเขือเนี่ยอันที่เรายึดได้เนี่ยเราก็ได้เปรียบแบบชัดเจนเลยทหารเขมรตั้งฐานกำลังอยู่ข้างล่างนะครับเราจะหย่อนโดรนไปเท่าไหร่เราจะโยนระเบิดไปเท่าไหร่เนี่ยมันก็ง่ายต่อการมองเห็นข้าศึกนี่ก็คืออีกหนึ่งเหตุผลแหละที่ฝั่งของเขมรไม่ยอมง่ายๆนะครับอย่างภูมะเขือภูผีหรือว่าหลายตัวหลายภูหลายตัวหลายเนินเนี่ยเขาพยายามที่จะตีเอาเพื่อรักษาความได้เปรียบในยุทธการนี้ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะไปรุกคืบในพื้นที่ดินแดนของเขมรนะครับแต่ถ้าเกิดเขมรบุกตียึดปราสาทตาควายของเราได้หรือว่าปราสาทตาเหมือนทมของเราได้ก่อนเที่ยงคืนแล้วก็มีการประกาศหยุดยิงขึ้นมาเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเขมรจะมีทหารประจำการที่ปราสาทเลยแล้วเชื่อได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดเขมรยึดได้เนี่ยก็น่าจะประกาศชัยชนะในทันทีและตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวจากวงในออกมาแล้วกองกำลัง BHQ ของฮุนเซนเองเดินทางเข้าแนวปะทะแล้วด้วยในเขตชายแดนไทยเราซึ่งถามว่าไทยเราต้องทำยังไงผมคิดว่าไทยเราต้องควรรุกคืบเข้าไปให้สุดชายแดนเลยครับในพื้นที่1 ต่อ 50,000 ยังไงก็ต้องให้ได้ก่อนเที่ยงคืนแล้วก็ตึงกำลังแบบหนาแน่นไว้มันก็จะเป็นการได้เปรียบของไทยเรามากจะเจรจากันยังไงก็ช่างที่แน่ๆเนี่ยเราต้องรักษาฐานที่มั่นของเราไว้นะครับไล่เขมรลงจากภูให้หมดคือในช่วงเนินของชายแดนนะครับไม่ว่าจะเป็นเนินภูมะเขือเนินพระวิหารเนินปราสาทหลายปราสาทของเราเนี่ยเขมรบุกขึ้นมาหมดแล้วขึ้นมาหมดแล้วจริงๆปกติเนี่ยพื้นที่ของเขมรมันต่ำแล้วพวกเขาพยายามจะขึ้นมาเพื่อที่จะรักษาแนวชายแดนและก็สร้างความได้เปรียบกับทหารไทยเราโดยสิ่งที่ผมคิดว่ามันทะแม่งทะแม่งกับช่วงต้นคลิปที่พูดไปก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นเพราะว่ามันเริ่มจะมีมูลเหตุหลายต่อหลายอย่างทั้งทหาร BHQ ของเขมรที่เข้าชายแดนรวมไปถึงประชาชนของลาวครับได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอ ที่แสดงให้เห็นถึงการเคลื่อนย้ายกำลังพลพร้อมกับอาวุธของทหารลาวเนี่ยไปยังฐานที่มั่นบริเวณชายแดนในแขวงจำปาสักตรงพื้นที่ช่องบกซึ่งก็ไม่ได้อยู่ไกลมากเท่าไหร่นะครับและการเคลื่อนไหวนี้เนี่ยเกิดขึ้นแบบต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ลาวเองก็ยังเคลื่อนตึงกำลังรักษาพื้นที่ดินแดนของพวกเขาไว้เหมือนกันคือจะเจรจาหยุดยิงกันอยู่แล้วเนี่ยแต่ทำไมลาวถึงมีการเคลื่อนกำลังแบบนี้อันนี้ก็น่าคิดเช่นเดียวกันนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเขมรจะเล่นแง่หรือเปล่าจะเล่นไม่ซื่อหรือเปล่าไม่แน่นะครับพอผ่านเที่ยงคืนปั๊บอาจจะมาบอกก็ได้ว่าเฮ้ยนี่ไทยเราไม่หยุดไทยเรายิงก่อนพอดูท่าทีแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะยังไม่จบง่ายๆอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าเราเองจะอยากให้จบก็ตามนะครับเพราะทั้งไทยเราและก็ประชาชนพลเรือนเนี่ยต่างก็อยู่กันแบบลำบากหวาดหวั่นซึ่งนี่ก็คือการอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องทางการทหารไทยเดี๋ยวเรามาดูทางการทหารของเขมรกันบ้างนะครับมันทำแม่งจริงๆเพราะล่าสุดเวลา 16:45 น.ครับหรือว่าช่วงเย็นของวันนี้โซเชียลกัมพูชาเองมีการประกาศด่วนตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปเนี่ยบอกว่าห้ามอย่างเด็ดขาดไม่ให้ถ่ายภาพทหารหรือว่ากิจกรรมใดๆขณะมีการเคลื่อนกำลังทหารถ้าเกิดฝ่าฝืนจะถูกจับกุมทันทีณจุดเกิดเหตุโอ้โหนี่ก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลสำหรับทหารไทยของเรานะครับแต่ถามว่ากองทัพบกภาคที่2ของเราประเมินสถานการณ์ไว้แล้วไหมก็มีการประเมินสถานการณ์แล้วนะครับสิ่งที่เลวร้ายที่สุดถ้าเกิดเขมรเขาทำจริงๆก็คือการยิง PHL-03 เข้ามาระยะในของไทยเราก็คือ 120-130 กิโลเมตรอาจจะถูกบ้านเรือนของประชาชนแต่อย่าเพิ่งตื่นตระหนกนี่เป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นสิ่งที่เขมรทำได้แบบร้ายแรงมากที่สุดก็คือตรงนี้นะครับ PHL-03 ส่วนสิ่งอื่นๆเนี่ยก็น่าจะอยู่ในแนวปะทะชายแดนของไทยเราไม่ว่าจะเป็นจรวดหลายลำกล้อง BM21 หรือว่า RM70 ระยะการยิงเนี่ยมันก็ไม่ได้อันตรายต่อประชาชนพลเรือนของเรามากเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ระยะ30กิโลเมตรถ้าเกิดว่าเป็น130กิโลเมตรเนี่ยอันนี้น่ากลัวและอีกหนึ่งสิ่งที่ผมอยากจะเล่าก็คือกองกำลังพิทักษ์ฮุนเซนหรือว่า BHQ ครับมีอำนาจเหนือทหารของรัฐเลยนะถือว่าเป็นกองกำลังลับส่วนตัวของสมเด็จฮุนเซนที่แยกขาดจากกองบัญชาการทหารกัมพูชาและก็มีอาวุธทันสมัยครบมือจากจีนด้วยนะครับซึ่งก็ได้รับเงิน support จากกลุ่มทุนจีนสีเทาที่ทำธุรกิจผิดกฎหมายในกัมพูชาแล้วไม่ได้ขึ้นตรงกับกองทัพแต่ว่าขึ้นตรงกับฮุนเซนเพียงคนเดียวดูก็รู้แล้วนะครับว่าฝั่งของฮุนเซนเนี่ยกลัวเกี่ยวกับการยึดอำนาจที่ตัวเขาเองเนี่ยอยู่ในอำนาจในกัมพูชามามากกว่า30ปีจะหน่วยไหนหน่วยอะไรเนี่ยก็มาเลยครับเดี๋ยวจัด F16 เดี๋ยวจัดกริปเพนเสิร์ฟไข่ให้แบบรัวๆเลยส่วนฝั่งของสื่อเขมรเองนะครับก็มีรายงานสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนด้วยนะเขมรเนี่ยเขาจะรายงานมากกว่าไทยเราแล้วรายงานแบบเรียลไทม์ด้วยเขาบอกว่า ในเวลา 17:50 น.ครับตอนนี้สมรภูมิการสู้รบทั้งหมดในจังหวัดอุดรมีชัยเริ่มที่จะมีความเงียบสงบลงแล้วไม่มีเสียงปืนอีกต่อไปแต่ว่ากองทัพของเขมรนั้นยังเตรียมตัวที่จะโจมตีขั้นสูงสุดอยู่รวมไปถึงในหลายพื้นที่เนี่ยก็ยังมีความเงียบแต่เป็นความเงียบที่น่ากลัวมากเพราะเราไม่รู้เลยว่าเขมรจะหยุดยิงจริงไหมแล้วเขมรจะเริ่มใช้อาวุธหนักไหมหรือยังไงเนี่ยอันนี้ก็ยังต้องลุ้นกันต่อนะครับแต่ที่แน่ๆล่าสุดมีอัปเดตออกมาจากฟากฝั่งเขมรเองพวกเขาเนี่ยก็บอกว่าได้เสียนายพันตรีไปแล้วโดยมีการไว้อาลัยล่าสุดเลยครับกับพันตรีเอกอุดวรรณาอายุ 55 ปีสังกัดกองพันทหารราบที่ 21 ของกัมพูชาภายใต้เขตบัญชาการทหารภูมิภาคที่เป็นปุ๋ยไปแล้วหลังจากปะทะไทยในพื้นที่ตาเหมือนทมเมื่อวานนี้เป็นการเสียบุคลากรที่ไม่ใช่พลทหารเลยนะครับเป็นระดับนายพันตรีเอกอีกขั้นเดียวเนี่ยก็จะขึ้นนายพลแต่สุดท้ายพอมาปะทะกับไทยเราครับต้องจบชีวิตลงในสนามรบเรียกว่าทหารไทยเราก็ปลิดชีพยศสูงได้อีกหนึ่งคนแต่ก็ไม่รู้ว่านายกรัฐมนตรีของกัมพูชาอย่างฮุนมาเน็ตเนี่ยไม่ได้นับเลยหรือไงกับการเสียชีวิตของชาวกัมพูชาในสนามรบที่มีการปะทะกับไทยในครั้งนี้นะครับบอกว่ามีการเสียชีวิตเพียงแค่13คนเท่านั้นแต่เมื่อวานนี้เนี่ยเราก็มีการส่งไป12คนแล้ววันนี้ก็มีการจัดงานให้กับพันตรีเอกอีก1คนรวมถึงนายพลอีก1คนโอ้โหมันเยอะมากซึ่งในวงในเนี่ยก็มีการประมาณคร่าวๆนะครับ 400-500 คนไปแล้วหรือตีเป็นแบบโหดๆแบบที่เรายังไม่พิสูจน์ทราบนะแต่ว่าเป็นความรู้สึกก็น่าจะประมาณเกือบ 1,000 รายและก่อนที่จะจบคลิปครับมีรายงานออกมาล่าสุดว่าณตอนนี้ปราสาทตาควายไทยเรายังยึดคืนไม่ได้ส่วนปราสาทตาเหมือนทมครับไทยเราเนี่ยกลับมายึดได้แต่ว่ายังไม่เบ็ดเสร็จ 100% ซึ่งกว่าจะถึงเที่ยงคืนเนี่ยคงมีการจัดชุดใหญ่กันอีกแน่ๆนี่ก็เป็นข้อมูลจากแนวหน้าที่อยู่ในพื้นที่ก็ไม่แปลกใจเลยที่ด่านกัมพูชาจะเติมกำลังจะเสริมกำลังครับเพราะพื้นที่ปราสาททั้งสองปราสาทนี้เนี่ยถือว่ายังช่วงชิงพื้นที่กันอยู่ไม่ได้มีใครได้เปรียบส่วนพื้นที่อื่นไทยเราค่อนข้างที่จะได้เปรียบมากกว่าก็ยังไงรออัปเดตสถานการณ์ความคืบหน้ากันได้นะครับคืนนี้น่าจะมีกันทั้งคืนนะเกี่ยวกับการปะทะแนวชายแดนยังไงส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับทหารไทยเราทุกคนกันด้วยนะครับอีก6ชั่วโมงมาดูกันว่าจะจบแบบไหนกัมพูชาจะมีเล่ห์มีเหลี่ยมไหมแล้วการเจรจาเนี่ยจะเป็นผลหรือเปล่าในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามารอตามรออัปเดตกันได้เลยนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย